ขอกราบสวัสดีและสบายดีเบิดสุขุสุคนสมองสบอนมื้อนี้พ่อพ่อก็ส่องแม่บ่าวลุงมื้อนี้ มาหาเขียด น้ำแม่ตากับแม่ขมีมื้อนี้
ไปพี่น้องอยู่เทิง
พูน
ปัดเบียดเนาะ
สบายดีพี่น้อง
แม่น
พ่อพ่อกับจ้องแม่บ่าวลุงคือเก่า
มาสู่เพิ่นสอน
แม่ตาเป็นคนหลัดไปลุงเอ้ย
มาสู่เพิ่นสอนเพราะว่าหาเขียดซะก่อนว่าซั่น่
แม น หลัดเขียดก่อน
แม่น
จังหน่อยจะสิขึ้นไปสอน
แม่น
ใช่
มันบ่มีซ้ำ
บ่ เห็นว่าองค์
อืม
นั่นนั่นนั่น
ใช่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 
นั่นน่ะทางแง่แน่ไปได้แล้ว
ว้าย
โอ้ยเขียดไปแล้วพุ่น
ตายแล้วปะลุง
แม่น ท่านซ้ำ
เว้นตาเขียดเลยเอาเว้นตาเขียดเลย
เริ่มโตเขียดเลย
เว้นตาเขียดเลย
ผิวเขาเริ่มตาลายเลย
ตาย ตาลายแล้วปะลุง ว้าย ไปละ ไป
พี่ลงมาพี่
ไปไปน้ำกัน
แม่น โอ้หาเขียดวิธีหาเขียดบ้านนอกเฮาแบบนี้ หาง่ายๆ
โอ้ยง่ายเก่งมัน
อันแยงตรง
เพื่อจะได้
เขี่ยลงมาใส่โลด
เพื่อจะได้ บอกว่า
พี่เรียกพี่มาทางนี้ โอ้ย ก็จะได้ต้นหนึ่ง
ไป ไม่ทราบไปลงมาลงลงมาแล้วลงมาแล้วโอ้ยโมเมน
นี่นี่นี่ ไม่
โอ้ย ตัวตัวเอง
อืม
นึกว่าเขียดดง
ไหนบ่มีบ่
ไม่เห็น
เต็มรัดเต็มรัด
นี่นี่
เนี่ย โอ้ยบ่ทัน
บ่ทันซ้ำ อืม
ตรงนี้แหละที่มีหลายอยู่ เตรียมหลัดไปลงเลย
อืม ลัดเขียดวิธีลัดเขียด
มันมาเนี่ยว่าสิบอยผ่านก็ยังผ่าน
ผ่านแล้วมันก็มีค่าเต้นกัน
วันไหนมันต้นใหญ่ต้นหยัดไข่หยัดไข่ นะขึ้นไป
มันก็แยกกัน
ลงอีกคนวางนี่แรดลงมาเลย
อืม อืม
แรดลงมาใส่แยงเลย
โทน ลัดลัดนี่บ่ทัน
ว้าย
ท่านบ่
บ่ทันเพราะ
เพื่อบ่ทันไป
ไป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 
อ้าว
ไป
เห็นบ่ลงมาเงาเป่า
ยังบ่ทันลงได้หิปลัดว่าเงาเป้าว่าซั่น
นี่บอกงาป้านี่บอก
แม่น
ไปจับไปจะให้เสีย ไปต้อง
แน่
ไป เนี่ยโอ๊ย
แน่โอ้ย
โอ๊ย
นี่นี่
ที่ก่อน
ข้างนี้ก็ออกเลย
โอ๊ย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 ไปเลยไปเลย โอ๊ย
บ่ทัน
แค้นเลย
สุดแขนแล้วว่าสิ
โอ้ย
ที่หาเขียดพอ
มาแล้วมาแล้ว
ระวังเด้ ขาสัตว์ลงมานี่หาบวยเด้
สุดเลย นี่มันเสียเลย
สุดเลยสิ
เบิดเลย
โอ้ย เยี่ยมส่ง
อืม ตกมันมีแต่ใบไม้ลงมาบ่
เยี่ยมมันออกไปนี่ มา
เนี่ยทางได้บอลหาซะ
อันนี้หาได้นี่ อันนี้นะแน่กลับค่ะ
กลับคืนพุ่นเลยพุ่น ไปกลับคืนบาทนี่
จ้าคือ ใช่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  มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อืมไม่มา
มา ลงมา
อยู่วางใด
นี่ แล้วแล้วแล้ว อ่ะ ไม่เห็น
เงินบ่คนยืนหลัดจริง
กูเห็นสัก
จักแล้ว น่ะ
พอแรกอยู่แล้ว
โอ้
เรียนกระต่ายยืนหลับเขาก็ไม่หนี อย่าเธอกันนี่ค่อยหนี
โหเขียดได้บักหลายเลยพวกโตนเต้นจักยัง ทั้งเขียดทั้งใบไม้
เอาเลยเด้
อืม
อ่า
วางนี้ปัญหาเนาะ
เยี่ยมล่ะ
นี่
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
นี่นี่ นี่นี่เออ
มาแล้วมาแล้ว นั่น
นี่
ว้าย
อืม
ว้ายบ่เข้าบ่เข้าบ่เข้า
เขาแล้วมัน
ว้ายลงแล้วลงแล้ว เข้าแล้วเนาะ
เขาแล้วมันเต้นจะขึ้น
ว้ายว้ายว้าย
ไม่ใช่
ว้ายว้าย แม่นบอก
เห็นตัวเขียด ห้องก่อนเลย อะไรบางเก่าคือฮะ
ไม่มีครับผมว้ายแน่แหลกลงแหละ
นี่
เจอดี
โอ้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 
ขาสัตว์กระเป๋าของเรา
ถ้าสไลด์แบบนี้
ขาสัตว์บ่มากระเป๋าของเราพี่
อืม
ขาสัตว์ลงหุ่นไป
อุบัติเหตุแบบบ่คาดคิด
ไม่เห็นใช่ปะ
อืม เคลียร์เคลียร์ เออ เคลียร์หาเขียดพุ่นพูดพูดเอาเอา
นั่นน่ะน่ะ
ชัดไหมล่ะ
นี่นะฟังนี่เด้ นี่ นี่นี่
หยอกหยอกดู
ทันบ่
โอ้ย
ว่าจะโต
ลาดพูดไปพี่ตายตายตาย นี่นี่เอามาเอานี่นี่ดิ อืมมันจะโต
อืม อืม บุกสลาม โอ้ อ้าวนี่มิ ท่านบ่
เขาว่า
ฮะ ใกล้อีกเลย
ไป
ตาย
<laughs>
แล้วก็
ไปทางใดได้บาทนี่ ไปเลย
นั่นเอาเลย
นี่ เอาเห็นบ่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 
นี่เก่าที่เก่า เรียบร้อย
อืมเรียบร้อย แม่อ้อนก็จะไปหาในใช่มันนี่ว่าหาเกียรติหากมา หาแบบนี้แล้วไม่อยากขุดดี
ทุกคนมีหมูเสียง มีบุตอง
บ่มีแล้วบ่
นั่นลงมาแล้ว
แน่ เขาอีกแล้ว
แล้ว
อืม
ผู้นำใช้ผักแล้วน่ะโต๊ะกุ้งโต๊ะปลา
อืม อย่าตอปอแล้วนะสิมา หา ถ่ายรั่วๆไปเลย โอ้ หึ ถ่ายรั่วๆไปเลย
มาดูดิ
อืมมาตรงมาตรงไหมลัด ใส่ลัด
ลงทางไหน
ทุกคนได้สิขาสัตว์เนาะ
อืม ขาสัตว์ลงไปลุงหัวควันแล้วบาทนี่
มาเลย
ฮะประเดี๋ยวสิมีคิด
นั่นหนึ่ง
หนึ่งบอก
เออ
ก็ได้ว่าลบบ่ เบิดแล้วบ่
บดอะไรบดเขียนเลย
หึ
บดบดเขียนได้
อืมเบิดเมื่อ พาตึกสะดุ้งมานี่เนาะมันไม่กอาดแม่นี่ ยังได้อีบ่ทางหลุม
พอพอ
<laughs>
ดุดหยาเต็มเสือเลยว่ะ
อืม มักหญ้าเต็มเสือ
มันคือวันละขี่กัน
อืม
เดี๋ยวทางโม
อืม
ยังคงพูด
มาเฮานี่ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ถ้ากดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่บ่ลุงพี่น้อง ขอบคุณเรื่องหน้าสบายดีคลิปหน้าพบกันใหม่